ครับผมกสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปก่อนๆนะครับ ลง2ตัวล่างไปให้นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากลับ มาที่ เลขบนกัน นะ อันนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ให้ ดูไปที่สีชมพูนะครับตัวเน้น นะอันนี้เป็นชุดโครงสร้างนะครับชุดโครงสร้างเอามาให้ดูตลอดนั่นแหละ ชุดโครงสร้างนี่ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในเนี้ยไม่ได้ให้ซื้อทุกตัว นะ อยู่ที่ดวงของพี่น้องเองว่า นะครับ พี่น้องชอบ6ไหม ชอบ6เลือก6ชอบ0เลือก0 0ก็ถ้าเป็น0ก็มันจะมี0 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 09นะ แต่ผมก็เน้นไปที่09กับ05อย่างนี้นะครับดูซิตัวเน้นผมจะมาไหม นะ ชอบ9นั่นแหละ90 94ชอบ8 83 87นะครับ อันนี้แคปหน้าจอไว้นะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อันตัวนี้เป็นเด่นบนล่างหรือเป็น ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์ท่านหนึ่งบอกว่าเอาไปวิ่งมันก็คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันไอ้ตัวเด่นเนี่ยมันก็เป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละ สูตรนี้ก็ง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง อันนี้เป็นบนชุดใหญ่ นะครับบนชุดใหญ่ นะ พวกแต้มพวกอะไร ให้เรียบร้อยนะ เราจะมาดูแต้ม3ตัวกันนะครับแต้ม3ตัวบนกันนะ แต้ม3ตัวบนกันมันเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่า ที่ เราใช้จริง นะครับ ก็คือ สูตรนี้แหละ นะมัน ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกนะ มันเดินยาว นะครับ ตั้งแต่503นะ ก่อนจะเป็น503นี่รู้สึกว่าจะเป็น504แล้วก็มา503แล้วก็ ไล่มานะมันอันนี้ผมทำยาวขึ้นมาให้ ว่านะโอกาสหลุดมันมีนะครับมันเคยหลุดมา ครั้งหนึ่งก็คือตัวนี้ สูตรมันไม่ได้ยากนะครับใช้3ตัวบนนี้บวกกันเลยนะอย่างวันนี้503แล้วก็ใช้3ตัวบนนี้แหละบวกกันเลยทำเป็นแต้มเลยจะเป็นแต้มของงวดต่อไปนะครับก็คือ5บวก0ได้5 5บวก3เป็น8 8 9 0 1 2นะเป็น5ตัว8 9 0 1 2งวดต่อไปออก3 3 6 3 3 6 3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12ก็คือ2แต้มเป็นแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ได้2แต้มปุ๊บนี่ก็2ก็2เดินใน2 3 4 5 6นะเป็นแบบ5ตัว 2 3 4 5 6งวดต่อไปออก0 4 1 0 4 1ก็คือ5แต้มนะครับแล้วงวดนี้หลุดหลังจากนั้นนะเขาก็เดินยาวนะ8 6 7 8บวก6เป็น14 4บวก7เป็น11ได้เลข1 1 2 3 4 5คือแต้มงวดต่อไป ออกที่606ตัวนี้เป็น606 606ก็คือ2แต้มนะไม่ใช่4ใช่ไหม6 0 6 6บวก6เป็น12ได้2อันนี้ผมวงผิดมั้ง นะ2แต้ม ก็คือเอางวดนี้ ไหลมางวดนี้เอางวดนี้ไหลมางวดนี้อย่างนี้นะมันได้2ก็2 3 4 5 6งวดต่อไปออก6 6 2 6 6 2 6บวก6เป็น12 2บวก2เป็น4ก็คือแต้มนี้ มันจะมาแต้มของงวดนี้จะผ่านไปอย่างนี้ งวดนี้ได้4แต้มใช่ไหมแล้วก็4ไปเลยนะ4 5 6 7 8ออกที่6 6 5 6บวก6เป็น12 2บวก5เป็น7ก็คือแต้มนี้ นะ นี้เราได้7แต้มเนี่ย6บวก6เป็น12 2บวก5เป็น7แล้วก็7ไปเลยนะงวดต่อไป7 8 9 0 1นะครับ ออกที่9 6 2 9บวก6เป็น15 5บวก2เป็นเลข7ก็คือ7แต้มอย่างนี้นะครับ นะทำเรื่อยมาเรื่อยมา เดี๋ยวผมนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15งวด อันนี้15งวดแล้วนะ15งวดหลุดไป1งวดก็คืองวดนี้ จาก15งวดหลุดไป1งวด เราทำมาถึง งวดที่ออก700แล้วกระดาษมันหมดแล้ว นะ ซึ่ง7เนี่ย7บวก7เป็น14 4บวก9เท่ากับ13ได้เลข3แล้วก็แต้มงวดต่อไปก็คือ3 4 5 6 7ออกที่700 3ตัวก็คือแต้ม3ตัวก็คือแต้ม7เห็นไหม เราได้แต้ม7ปุ๊บ เราก็เอา7นี่แหละไปเดินเลย7 8 9 0 1 7 8 9 0 1คือ แต้มรวมของงวดต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหมดกระดาษแล้ว มันเป็นตัวนี้ใช่ไหม7บวก0บวก0ก็เท่ากับแต้มงวดต่อไปเนี่ยก็คือเลข เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อน เพราะว่าเราจะได้ใช้ยาวอยู่มั้งสูตรแบบนี้ มันใช้จริงมาแล้วหลายงวดแล้วนะเป็น แต้มคือ7 8 9 0 1คือ แต้มงวดต่อไป นะครับ ซึ่งงวดต่อไป3บวก7เป็น10 10บวก7ได้17ก็คือ7แต้มนะครับ7แต้มก็คือตัวแรกเลยนะเข้า ก็คือตัวนี้7แต้ม ปากกานี่เลอะละมันหมึก มัน ซึมออกมา ต่อไปนะครับ เราได้7แต้ม แล้วก็เอา7เดินอีกนะครับ เราได้7แต้มแล้วก็7 3บวก7เป็น10ได้0 0บวก7ได้7แต้มงวดต่อไป มันได้แต้มตัวเดิมก็คือ7 8 9 0 1 7 8 9 0 1งวดต่อไป9บวก8เป็น17 7บวก4เป็น11 11ก็คือเลข1นะครับเข้าที่แต้ม1หลังจากที่ได้1เราก็เอา1ไปเดินเลย1เนี่ยบวกกัน8บวก9 7 7บวก4เป็น7ได้เลข1 2 3 4 5นะอันนี้เป็นแต้มรวม3ตัวนะ1 2 3 4 5ออกที่5 6 3 5บวก6เป็น11ได้เลข1 1บวก3เป็นเลข4วันนี้4แต้มนะ4แต้ม ก็คือตัวนี้ เป็นสูตรง่ายๆหวังว่าพี่น้องคงจะไม่งงนะใช้3ตัวนั่นแหละบวกกัน 4แต้มแล้วก็เอา4ไปเดินเลยนะบวกกันแล้วได้4แล้วก็4เดิน4 5 6 7 8 4 5 6 7 8งวดนี้หลุดหรือเปล่านะ8บวกใช่8บวก6เป็น14 4บวก7เป็น11ได้เลข1ซึ่งเราไม่มีเลข1เลยนะครับ เราไม่มีเลข1เลยอันนี้หลุดมันก็คือหลุด หลังจากที่หลุด เราก็เอาตัวเนี้ยบวกกันใหม่นะมันหลุดไปแล้วไง เราเอาตัวเลขพวกนี้มาตั้งไม่ได้เราก็เอาตัวนี้บวกกัน6บวก8เป็น14 4บวก7เป็น11ได้เลข1นะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับผลออกที่2 2 7ซึ่ง2 2 7ก็คือ1แต้มนะ 2 2บวก2เป็น4 4บวก7เป็น11ก็คือ1แต้มนะครับก็คือ1มันกลับมาเดิน ก็มันเคยหลุดนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เคยหลุดแต่เป็นสูตร ระยะยาวนะ1 2 3 4 5ได้แต้มเดิม นะก็คือ1 2 3 4 5แต้มตัวเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่เคยได้นี่ วันนี้78901อันนี้ก็78901นะครับเขาออกที่ วันแรกมาตัวนี้วันที่2มาตัวนี้เป็นเลขตัวเดิมนะอันนี้เอาไว้ดู เดี๋ยวผมมาย้อนมาดูอีกทีนึง เดี๋ยวบางท่านก็บอกผิดแล้วจะเอามาให้ดูทำไมเดี๋ยวก็จะว่าอีก คือแต้ม3ตัวเนี่ยมันเป็นตัวเดิมได้ไหมใช่ไหม2 5 3 4นี่ไงแต้ม7ที่6 6 5ใช่ไหม6บวก6เป็น12 2บวก5เป็น7ได้แต้ม7ก็คืองวดนี้ แล้วงวดต่อไปมันเป็นแต้ม7ได้อีกไหมได้นะครับก็คือ เราได้7ปุ๊บเนี่ยบวกกันได้7 7 8 9 0 1งวดต่อไป9 6 2 9บวก6เป็น15 5บวก2เป็น7เห็นไหมมัน ออกตัวเดิมได้นะแต้มเดิมได้ก็คือแต้มที่ออกงวดที่แล้วมาออกงวดนี้ได้นะครับ แล้วก็มันมีแต้ม8แต้ม8แต้มไหนอีกเดี๋ยวผมหาก่อน5 7 1 3 7บวก7เท่ากับ14 4บวก9เท่ากับ13 3 4 5 6 7เราได้แต้ม7ออกที่700ก็คือตัวนี้นะครับมัน มาได้นะแต้มเดิมนะครับ หรือว่า มันจะเด่นที่แต้ม1กับแต้ม5หรือเปล่า นะอันนี้เป็นแต้มรวม3ตัวนะครับมันเป็นสูตรง่ายๆนะ มันเป็นสูตรง่ายๆพี่น้องก็น่าจะมีแต้มของพี่น้องอยู่ถ้าพี่น้องมาชนตัวไหนก็คือตัวนั้นอันนี้ผมทำขึ้นมาแค่สูตรเดียวนะแต้มรวม3ตัว พี่น้องก็น่าจะมีสูตรของพี่น้องนะ ถ้าส่วนตัวผมชอบแต้ม1กับแต้ม5แต้มตัวเดิมกับแต้มตัวนี้ก็คือหมายความว่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเดิมหรือว่าตัวนี้ผมชอบแต้ม1กับแต้ม5แต่มันอาจจะมาแต้ม2 3 4ก็ได้นะครับอันนี้มาทำให้ดูนะทำให้ ดูว่าแต้มรวม3ตัวบนความน่าจะเป็นนะครับ นะ พี่น้องลองไปจับดูนะครับ เป็นไปได้ไหม นะมันเป็นสูตรง่ายๆเองหรอกมันถ้าหวยออกปุ๊บรู้ปั๊บเลยแหละว่าแต้มต่อไปงวดอะไร นะ เดี๋ยวนะ โอเคอันนี้เอา3ตัวบวกกันเนาะ ทีนี้ ผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะอ่านดูบางท่านก็หลัก10เนี่ย4 5 6 7 8บางท่านก็ชอบ8บางท่านชอบ9บางท่านชอบ6อ่ะมันก็แล้วแต่ดวงของพี่น้องอีกนะครับแต่ผม ชอบก็คือ2ตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะบางท่านก็ว่ามันดับทุกหลักอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วบางท่านก็0กับ9ไม่มาด้วยกันอะไรก็ เกิดขึ้นได้นะแต่ส่วนตัวนะถ้าเกิดว่ามันมา2ตัวเนี้ย นะมันมา2ตัวนี้ เดี๋ยวเขียนแต้ม3ตัวใส่ก่อน อันนี้แต้ม2ตัวนะ คือผมจะรวมให้ทีเดียวนะครับ เวลาหวยออกแล้วมันจะต้องไม่ได้ไปเปิดหา นะเปิดหาว่าเอ้ยสูตรแต้มเข้าไหมสูตรหยิบใบนี้มาใบเดียวมันมีอะไรที่เข้ามั่งหลุดมั่งก็ได้รู้กันใบเดียวไปเลย แต้ม3ตัวก็คือ1 2 3 4 5นะไม่แน่เดี๋ยวผมจะคิดสูตรขึ้นมาอีกเพื่อเอามาชนลองดูนะ แต่ผมจะขอดึงส่วนตัวนะผมจะดึงไปแต้มนี้ก่อน นะแต้ม1กับแต้ม5อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าออก4 5กับ4 7ถ้า4 5มา2 4 5หลักร้อยอยู่ตัวหนึ่งนะเพราะอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็สวยอยู่นะ2 4เป็น6 6บวก5เป็น11 1แต้ม นะครับ1แต้มถ้าเป็น4 7 1แต้มนี่ก็0 4 7อันนี้ก็1แต้มอันนี้1แต้มนะ ถ้าเกิดว่าเป็น5แต้ม6 4 5อันนี้5แต้มนะ6บวก4เป็น10ได้5โอเค5แต้ม ตัวนี้ก็สวยไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ4 4 7น่าออก2 2 7แล้วมา4 4 7หวยบ้าอะไรออกแบบนี้เดี๋ยวก็จะว่าอีกละ แต่ผมชอบนะชอบเบิ้ลอย่างเงี้ยนะหรือว่าเรียง นะครับนะ ไอ้ตัวเนี้ย2 4 5หรือเขาจะเป็นเรียงแบบไอ้นั่นเลย3 4 5 4 4 5ถ้า4 4 5มันกี่แต้มล่ะ4 4เป็น8ไปแล้วก็3แต้มมันก็ยังเข้าอยู่นะเป็น4 4 5นะก็คือแต้มเนี่ยดูเอานะแต่ตัวที่ผมคัดมาเนี่ยมันจะ มาให้หรือเปล่านะครับก็ พี่น้องมีตัวเด่น2ตัวอยู่แล้วนะ การตัด เลขนะครับพี่น้องอาจจะ มีการตัดการคำนวณที่แม่นยำกว่าผมมากนะ แต่การนำเสนอก็คือ ผมมาแต้มนะแต้มก็ความน่าเป็น7 8 9 0 1พวกนี้นะแต้มรวม3ตัวก็เห็นนั่นแหละ1 2 3 4 5นะครับแต่ดวงของพี่น้องจะเลือกเอาตัวไหน นะครับสูตร ก็เห็นกันนั่นแหละทำก็ให้กันเห็นไม่ต้องบวกเยอะนะ ประมาณนี้นะสวยนะ447ผมว่าอาจจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอีกก็ได้ นะ อย่างเนี่ยเห็นไหม เบิ้ลหน้านะ779แล้วมาเบิ้ลหลัง700เขาก็ได้แล้วก็มา377หรือเปล่า มันมีโอกาสเบิ้ล3งวดติด โดยทีเดียว แล้วเลขเนี่ยเขาเป็นเลขเรียงเลขพี่น้องมาตลอดนะ687อย่างเงี้ยทำไม687อย่างเงี้ยเกือบจะเป็น677หรือเปล่าแต่เขาเป็นเลข8มันเป็นเลขพี่กับน้องไง อันนี้ก็เบิ้ล227มาแล้วเป็น447อีก หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็พิจารณาเอาเองนะครับลองดูเผื่อดวงใครดวงมันนะ ผมก็มีหน้าที่คิดค้นสูตรมาให้พี่น้องดูนะครับแล้วไปตัดสินใจเอาไปรวมกับสูตรของพี่น้องเอง อีกทีนึงนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ ผมมั่นใจ ไอ้เนี่ยไอ้สีชมพูเนี่ยติดให้เห็นแน่นอน1ชุด นะครับ1ชุดติดให้เห็นแน่นอน ไม่บนก็ล่างนั่นแหละ แต่อันนี้ผมจับตามแต้มบนนะจับตามไม่ใช่จับตามแต้มบนนะอันนี้ไม่ได้จับตามแต้มก็คือผมจับเลขตัวแทน กับเลขพี่น้องไว้ นะครับผมเชื่อว่าเลขตัวแทนกับเลขพี่น้องน่าจะเดินต่อ นะ เลขตัวแทนกับเลขพี่น้องผมเคยทำ ไปให้แล้วแหละ บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ นี่ขนาดทิ้งไปเยอะแล้วมันยังหาไอ้นั่นผมไม่เจอ เลข ตัวแทนเลขพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้มันดูดีมีระเบียบกว่านี้หน่อย นะไอ้เลขตัวแทนกับเลขพี่น้องนะ มาดูกัน เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดู นะ อันนี้เป็นกลุ่ม เลขที่กว้างมากนะเป็นกลุ่มเลขกว้างยอมรับว่ามันกว้าง เลขพี่กับน้องก็คือ0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8อันนี้ก็คือเลขพี่น้อง น้องพี่นั่นแหละเลขใกล้เคียงกันเลขติดกัน เลขตัวแทนนะก็คือ0 5 1 6 2 7 3 8แล้วก็49ครบ10ตัวเหมือนกัน เลขเบิ้ลก็00ยัน99ครบ10ตัวเหมือนกันนะ แต่นะครับ ในชั่วโมงนี้นะ พี่น้องอย่าลืมนะเลขพวกนี้ มาทุกงวดนั่นแหละแต่เราเลือกไม่ถูกว่าจะเบิ้ลจะพี่น้อง จะเรียง นะจะยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดู นะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแหละแล้วแต่พี่น้องจะไปเลือกเอานะมันปฏิเสธไม่ได้ในชั่วโมงนี้ มันต้องมีเลขล่างด้วยสิใช่ไหมมันถึงจะดู ครบสูตรโอเคเดี๋ยวให้ดูใบนี้นะ ช่วงหลังๆนะเอาช่วงหลังก็พอหรือว่าเอาถ้าก่อนหน้านู้นมันก็ยังหลุดอยู่ นะ เนี่ย9กับ8เนี่ยเลขใกล้เคียงกันมากนะ9กับ8 1กับ6อย่างเงี้ยก็คือ เอาตัวนี้มาดูแล้วกันนะ9 8มีไหมเนี่ยมันมี8 9 9 8อยู่แล้วตัวเนี้ย งวดต่อไปมันเป็น1661ก็คือตัวนี้เห็นไหมแล้วก็90 90มันก็อยู่ในนี้90ปุ๊บ งวดนี้ไม่มี ออก93 42 04 31 03มันมี89อีกแล้ว89ก็อยู่นี่แหละ อันนี้มันทิ้งไปกี่งวด 3-4 งวดนะอันนี้ผมย้อนให้ดูไกลๆ ออก89ปุ๊บ ออก21 21มันอยู่นี่ อันนี้ผมย้อนไกลนะแล้วก็ทิ้งไป1งวด ทิ้งไปแค่งวดเดียวนะ แล้วก็มาออก28ล่าง28ก็คือ โอ้28ไม่ใช่เนาะ28ไม่ใช่อันนี้67 67นะ67อยู่นี่ นะ67ก็คือตัวนี้9งวดต่อไปก็คือ94 94ก็คือตัวนี้ ออกเลขตัวแทน62ไม่ใช่ข้ามไป1งวดแล้วมาออก65 65ก็อยู่นี่ ข้าม1งวดนะออก65แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย จะมาเบิ้ลที่00 00เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลปุ๊บ44อีก อยู่นี่เลขบนเห็นไหม00 44แล้วก็32 32ก็เลขพี่น้อง2332ตัวนี้ เรามาออก21กับ38 21นี่เลขพี่น้อง38เลขตัวแทนนะครับ21 38 43เลขพี่กับน้อง ตัวนี้43 34 61อีกต่างหากนะมันเป็น43กับ61เห็นไหม43 34อยู่นี่16 61อยู่นี่แต่มันก็ยังเป็นวงกว้างนะครับ63ไม่ใช่21มาอีกแล้วนี่21ปุ๊บ09อยู่นี่09ก็มาออก23อีก23อยู่นี่ นะเป็นเลขพี่กับน้องพี่กับน้องมาตลอดก็มาเบิ้ล00 00ปุ๊บ ก็มาเบิ้ล77แล้วก็มาออก50 77กับ50งวดนี้มีกำไร ก็คือ77จะอยู่ตรงนี้ นะ50อยู่ตรงนี้ เข้ามาพร้อมกัน77 77 50 50แล้วก็มาออกตัวนี้อีก94เลขตัวแทน54เลขพี่น้องก็คือ94 54 45นั่นแหละมันต้องกลับด้วยนะแต่ในชั่วโมงเนี้ย นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะ94 54ก็ยังมาออก32อีก32ก็เลขพี่กับน้องนั่นแหละนี่2332 32มาออก87 87ก็ตัวนี้87ปุ๊บ มาออก227 27ก็คือตัวนี้ นะแล้วงวดนี้นะครับ เขาจะมาเลขตัวไหนระหว่างเลขเบิ้ล เลขตัวแทนหรือว่าเลขพี่น้อง นะครับ นะอย่าทิ้งเลขพี่น้องหรือเลขตัวแทนพวกนี้มัน ถ้าไม่บนก็ล่างนะครับไม่บนก็ล่างนะการจับแล้วแต่พี่น้อง จะมีแนวคิดยังไงแต่พี่น้องก็ตรวจสอบดูได้นะดู ได้เลยนะตั้งแต่งวดที่ออก00มานะข้างบนผมก็ไล่ให้ดูบ้างนิดนิดหนึ่งมันจะเว้นอยู่กี่งวดถ้าพี่น้องซื้อแล้วมันจะได้กำไรจะขาดทุนอะไรก็พี่น้องก็ไปคำนวณเอาเองนะ00เห็นไหมเบิ้ล44เบิ้ล32พี่น้อง38ตัวแทน21อะไรพวกเนี้ย นะครับเขาจะเดินมาจากนี่เลยแบบไม่หยุดสักงวดนะ เดินมาจาก00เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวดติดละเขาจะเดินมาไม่เลขเบิ้ลก็เลขพี่น้องหรือว่าเลขตัวแทนนะครับเขาจะมาตลอด นะซื้อยังไงก็ได้มันน่าจะติดให้เห็น ทีนี้ แล้วเราจะไปเลือกยังไงนี่ยังไงก็ผมเลือกให้ นะ เลือกให้ สีชมพูดูเอานะครับ ถ้า8มานะ8อะไรที่มัน เนี่ย83ก็คือเลขตัวแทนและ87ก็คือเลขกับพี่กับน้อง90ก็เลข พี่กับน้องน้องกับพี่นั่นแหละแล้วก็94ก็เลขตัวแทน05เลขตัวแทน นะ0990นี่มันมีซ้ำกันเพราะว่า <coughs> 6มานะ จะเป็น65 66 67นะครับหรือว่า16เลขตัวแทน77เลขเบิ้ล45เลขพี่น้องนะ27เลขตัวเดิมก็ยังทำให้นะก็โอเค นะ เรื่องสูตรเรื่อง ไอ้นั่นอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับสังเกตหวังว่านะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะไม่มากก็น้อยนะไปพิจารณาไปดัดแปลงไปสังเกต ดูอีกทีนึงนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผมก็มีหน้าที่มานำเสนอพี่น้องอาจจะไปดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่นะครับ นะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาแต้มรวม3ตัวบนมาฝาก1 2 3 4 5น่าจะติดให้เห็นนะครับ แต่ส่วนที่เราจับนี่มันจะถูกไหมก็อีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครมี สูตร2ตัวเด็ดๆก็พยายามจับให้มันได้แต่อย่างได้มาหางเดียวอย่างเงี้ย นะจับให้มันได้แต้ม1 2 3 4 5เนี่ยพี่น้องมีอาจ ถูก3ตัวบนตรงเลย นะอย่างพี่น้องได้ตัวเด็ดๆสมมุตินะสมมุติ ว่าได้4 5มาพี่น้องก็4กับ5จับให้มันได้เป็น5แต้ม1 2 3 4 5 5เอาตัวไหนใส่ก็ได้เอาใส่ให้มันตรง1 2 3 4 5พี่น้องอาจจะถูก3ตัวบนตรง นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นมายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายคุยกันพี่น้องมีสูตร เด็ดๆจะแบ่งปันก็ยินดีนะครับยินดี รับฟัง นะครับ นะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ